น้องเกรซน้องกายรีวิวขนมของเล่น
เย้ วันนี้มีอะไรอีกคะ มารีวิว
มีขนม
ขนมชื่ออะไรอ่ะ
มันเหมือนเป็นฟรุตตี้ทวิส
อ๋อฟรุตตี้ทวิสอ๋อ มันคืออะไรคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
มันเป็นเหมือนขนมเส้นๆแล้วเอามาถักเป็นรูปต่างๆได้แบบนี้
อ๋ออย่างนี้โอ้โห มีรูปอะไรบ้างโอ้ผีเสื้อ มีเต่าทองเหรอ ใช่ไหมตัวนั้นอะ
เต่าทองน้อยผู้น่ารัก
เต่าทองน้อย อ๋อ มันเป็นหนอนก็ได้นะอ๋อ
เจ้าผีเสื้อแสนสวย
อันนี้หนูซื้อจากไหนมาคะ
ซื้อจากเซเว่น
เซเว่นอ๋อแสดงว่าทุกคนก็ซื้อได้นะห่อกี่บาทไม่รู้เออเออ
เหมือนจะเป็นสิบห้าบาทน่าจะประมาณ
เออ
ซื้อหลายอย่าง
ไม่เกินยี่สิบบาท
โอเค อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันแกะเลยเหรอ
ไม่สิ
แกะเลยใช่ไหมอ่ะมามามาช่วยน้องเกรซน้องกายทำหน่อยเร็ว
มันเป็นขนมที่ดีมากเลยนะ ส่งเสริมจินตนาการ
อ๋อ ใช้ฝีมือด้วยนะ เออนอกจากอร่อยแล้วยังได้
ใช่
บึ้ง
ได้ใช้ฝีมือด้วยอ้าวแกะแล้ว
นอกจากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอกจากอร่อยแล้วยังเค็มด้วยนะ
อ๋อ
โอ้ยมันติดกันหนึ่งสมัย
ขยับขยับขยับ
อ๋อ แล้วมีสีหลากสีอย่างนี้เลยเหรอ อืม
นี่เขามัดมาเป็น
หอมนะเนี่ย หอม อือหือกลิ่นแบบหอมอ่ะ
อืมกลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนกลิ่นกัมมี่ผลไม้หมักฝรั่งรสผลไม้อะไรเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ผลไม้ป่ะ เออเอออ่ะกายกาย เอาเด็ดเด็ดมานิดนิดเด็ดเด็ดนิดนิดมาชิมกันก่อนดีกว่า
หยับหยับหยับ
เอออ่ะเอามาเส้นหนึ่งได้ไหมเอามามาแบ่งกันเส้นหนึ่งมามาแบ่งกัน
เส้นหนึ่งเดี๋ยวสีมันจะไม่มีนะสิอ่ะ
ก็ก็เด็ดมาสั้นๆไง อืม
เดี๋ยวสั้นๆมากินกัน
เออมาชิมกันก่อน เออ เป็นไง โอ้ อ่ะ แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง อ่ะ โอ้ เหนียวใช่ไหมเหนียวไหม หนึบป่ะ
ไม่มาก
หนึบไหมเป็นรสชาติไงเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
อืม
ดีไหม
ไอ้
อร่อยเหรออ๋อ
มันเปรี้ยวๆหวานๆ
เปรี้ยวๆหอมๆหวานๆ
อ๋อ เปรี้ยวๆหวานๆหอมๆ
อืมสรุปมีกี่รส
อืม นั่นสิ เปรี้ยวอย่างเดียวหอมอย่างเดียว อ่ะ อ่ะ
ไม่ใส่รส
อ่ะ ทีนี้มันมีเชือกเยอะมากเลย เราจะทำเป็นรูปอะไรกันดีอ่ะ เจ๊จะทำเป็นรูปอะไรคะ
เสื้ออยากทำเป็นกำไร
กำไร <laughs> ทำได้ไหมหม่าม้าทำเป็นกำไร
นี่หมามาว่าทำหนอนดีกว่าหมามามีตัวช่วยด้วย
ขอเส้นหนึ่ง
เอางี้
เป็นหลอด
แจกกันคนละสามเส้น แล้วดูซิว่าใครจะสร้างสรรค์ผลงานมาได้ดีกว่ากันดีไหม
อ่ะเกดเอาสีอะไรคะ
อ่ะ เอาคนละสีอ่ะอย่าจะซ้ำกันดีไหม อ่า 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 กายกับหม่าม้าทำด้วยกันละกัน กายคงทำไม่สำเร็จ
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
วางไว้
ขอกินคำหนึ่งหน่อย
อ๋อ
มันจะหมด มัน มันจะทำไม่หมด เพราะว่ามันจะทำไม่ ไม่พอ เพราะว่าเรากินนี่แหละ
กายเอาไปทำอะไรก็ได้กายเอาไปทำอะไรก็ได้
อ่ะ กายบอกว่ากายกินดีกว่า รับรองอร่อย <laughs> นี่ไง กินจริงด้วย ไม่ทำอะไรเลย <laughs> อ่ะ อ่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะ เกสทำเริ่มจากอะไรคะ ไหนเล่าให้ฟังก่อน หนูจะตั้งใจจะทำเป็นอะไร
หนูจะ เป็นเปีย
เป็น อ๋อ หนูจะถักเปียเลยเหรอ โอ้โห ส่วนหมาม้าเล่าให้ฟังหน่อยแผนการ หนูหมาม้าจะทำอะไร
มาทำเป็นหนอน
ทำเป็นหนอนที่หมาม้าเกลียดอะเหรอเออ
ใช่
<laughs> หมาม้าหมาม้าหมาม้าแม่แอนไม่ชอบ ไม่ชอบหนอนนะ
เกลียดหนอนมากเลยค่ะ
เออแต่ว่าก็จะทำหนอนโดยการที่เอา
เอาหลอดนมมีตัวช่วยหลอดนม
หลอด หลอดมา อ๋อแล้วก็เอาเยลลี่มาพันรอบเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอ้ยง่ายนี่อันนี้ เออ ง่ายง่ายอ่ะอุ้ยเจเจ
ง่าย
เจเจถักเปีย โอ้โหโห เจ๊ถักเปียนะเออเปียดูง่อยนิดนึงนะแต่ว่าก็ก็โอเค
เปียง่อยอ่ะ
ส่วนกายกายทำเป็นรูปอะไรครับ
กิน
กายไม่สนเลยมาแบ่งให้ป๊าป๊ากินมั่งป๊าอยากกิน อุ้ยงงอีกอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ยอ่ะเด็ดมานิดเดียวพอป๊าขอชิมหน่อย อ่าอันนี้พออ่ะ นี่พออุ้ยเค็ม
ยัง
อ่ะยังเหรอเค็มมือกาย
เดี๋ยวมามาเปลี่ยนใจ
เอ้ามาม่าทำอะไรอ่ะ
มาขอ
เอาเมื่อกี้หักแล้วไม่เอาแล้วเหรอพันแล้ว
ขอเปลี่ยนเป็นสองสีพร้อมกัน
อ๋อหนอนจะได้มีสองสี
ยังไงเห็นไหม
อุ้ยเจเจเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะ
ฮะ ตรงนี้มัน
แล้วไง
เปียมั่วแล้ว
มีปัญหาอะไรหรอ จะสำเร็จไหมอ่ะ
อันนี้หนูไม่ได้ถัก
<laughs> เอาหน่ะก็สนุกนะ
นี่ไง
สวยงามไม่สวยงามไม่เป็นไรเราเน้นว่าเราสนุกแล้วก็อร่อยก็พอเนาะ
นี่ไงนี่ไงดูสิดูสิ
โอ้ โห
น้อง
อ่ะ
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเลย
เปียมันคงดูง่ายนิดนึงนะ
เออง่อยมากเลยแหละไว้นิดนึง <laughs> อ่ะ มามีปลาขี้มูกแค่ขี้มูกด้วยโอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้
หลังมือหลังมือคันจ้มูกไม่ได้แหละแค่ขี้มูกซะหน่อยเขาแค่คันจมูก
โอ อันจมูก ตายแล้วมันจะมันจะได้ไหมโอ้โหนี่สวยนะเนี่ยโอ้โหมาทำสวยนะเนี่ย
คือขึ้นเป็นจบไม่เป็นเนี่ยจะจบยังไงเนี่ย
อ้าวเหรอมาม่าต้องดูแบบเขาก่อนมาเอา
แบบมันก็
มันจะม้วนยังไงสุดท้ายอ่ะ
ไม่ได้อ่ะมันได้แค่นั้นแหละ
เออก็ เอาเอาเอาหลอดออกมาสิเป็นไงมาอย่าอย่าม้วนจนหมดดิมันจะได้ทำอย่างอื่นได้
เอาหลอดออกมาเละแน่นอนเพราะมันไม่ได้อยู่
เอาเหรอ
อืม ละละละขอพัก
นี่
ใจเย็นๆ
เราให้ฟังก่อนสิ
เปีย
นี่ทำเป็นทำเป็นอาจจะเป็นไม่ใช่หนอนแล้วเป็นหนวดผีเสื้อ
ทำอะไรเออ เอาผีเสื้อ
แปลงร่างหนอนเป็นแปลงร่างแล้วมัน
ตอนนี้
มันลอกคราบจากดักแด้มาแล้ว
เป็นหนอนผสมกับผีเสื้อไปเลยเงี้ยเหรอเออก็ได้นี่เป็นหนอนผีเสื้อ
เออ ใช่ คือเมื่อกี้เป็นหนอนใช่ไหมเกลียวตรงตัวเนี่ยแต่พอ
เออ เออ แต่พอลงมาเรื่อยๆ
หนอนเนี่ย
ไม่รู้จะจบยังไง
มันมันลอกคราบใช่ไหมพอมันโตไปสักพักหนึ่งมันลอกคราบมันก็จะเป็น
อ๋อ
ดักแด้ดักแด้ก็จะลอกคราบเป็นผีเสื้อเนี่ยมามาลอกคราบแล้ว
ดักแด้แล้วก็กลายเป็น โอ้
<laughs> เห็นปะ
มาม้านี่เหมือนเหมือนจะจะคิดมาล่วงหน้าแต่จริงๆแล้วเพิ่งเพิ่งคิดเมื่อกี้ <laughs> เออ
หนวด แต่มั่ว นี่นี่นี่เห็นไหมมีหนวดผีเสื้อแล้ว
ไหนไหนไหนโอ้ จริงด้วยผีเสื้อตรงไหนเนี่ยกำลังดูอยู่ใครมองให้เป็นผีเสื้อบ้าง
เออ เห็นนะโอ้ยมั่วจริงๆ
มันขยับแล้ว
พยายามอุ้ยคลายหมดแล้วเนี่ยป๊าป๊าทำไงดีเนี่ย
เออจะสำเร็จไหมเนี่ยไหนดูผลงานเกสก่อนดิเป็นไงถักตั้งนานเนี่ยไม่คุยกับใครเลยขอดูหน่อยฮะ โอ้โหโอ้โหหมอมาช่วยดูหน่อยสิเป็นไง
น้องเกดจะเอามาทำเป็นอะไรสร้อยคอ
ฮะ ทำอะไร กายไม่ช่วยทำกับเขาเลยเหรอลูกกายรอกินอย่างเดียวเลยเหรอ
กายก็ไปกิน ขโมยไปกิน
เหรอ หนูไม่ไม่ช่วยทำอะไรเลยเหรอ กินอย่างเดียวเหรอ
มามา หนูไม่ใช่ไปหมดนะ
ฮะ
ไม่ได้
<laughs> กินอย่างเดียวเลยเหรอ ไม่สนเลยเหรอ <laughs> อะไรเนี่ยอ๋อ
เกม ไข่แองกี้เบิร์ด
ไอ้ไข่แองกี้เบิร์ดอ่า ทั้งสองคนก็ยังคง ทำกันต่อไป
แต่มันเละตรงไหน
เละเหมือนกันเนี่ย
<laughs> อ่าไหน
คือจากขนมหวานหวานเปรี้ยวๆจะกลายเป็นขนมเค็ม
เกมๆนะล้างมือกันยังเมื่อกี้ <laughs> อ่าน่ะ ได้เท่าไหนก็เท่านั้นเนาะเออ
ๆสรุปว่ากลายเป็น lollipop
ยังไง อ๋อ lollipop อะไรอ่ะ
<laughs> อมยิ้ม
ตอนเดี๋ยวนะ
แท่งอมยิ้ม
ตอนแรกจะทำเป็นหนอน แล้วแล้วพอกลางคลิปก็จะทำเป็นผีเสื้อ แต่สุดท้ายเป็นอะไร
เป็นอมยิ้ม
<laughs> ป้าว่าเหมือนดอกไม้มากกว่า เหมือนดอกไม้ อืมเหมือนดอกไม้อ่ะถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ อ่ะ
หมามาชอบมั่ว
ก็ยังทำออกมาก็ใช้ได้ อ่ะส่วนเกสทำเป็นอะไรคะ ได้ไหมจบได้ไหม
เอามาช่วยจบให้ไหม
อ่ามาช่วยจบให้
เอาเอามาสานกันไงเนี่ยเอาสองอันมาไขว้กันแกจับไว้อันนึงจับไว้ด้านหนึ่ง
อ่านี่เลยหยุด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  อ่าอ่าอ่า แล้วไง ถักมาเยอะแล้วเหมือนกันเนาะเออ
มาเอามาเอามารวมร่างกันนะ
รวมกันได้ด้วยเหรอ อุ้ยรวมได้จริงด้วยอ่ะ ฮะ
แล้วก็ยัดยัดมันไปเนี่ย
อืมหลับแล้ว หมดแล้วที่ขอ อืม
สำเร็จไหมอ่ะ เอาเอา
มัดเลย
เอามัดเลยง่ายกว่าระวังขาดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกายอย่าจับอย่าจับอย่าจะเพิ่งจับลูกนั่นของมาม่าพังเลย
กาย แต่ของหนูจะไม่กินโชว์นะของหนูจะเก็บไว้ในนี้
อ๋อ
เก็บไว้ทำไม
เราเราซื้อมาเราไม่ได้หวังกินอยู่แล้วเรามาเล่นใช่ไหม
อ่านี่
ฮะ
อ่ะ
ใช่ไหมเกส
อันนี้นะเป็น
ไหนไหน
เป็นจี้
ยังไง โอ้เป็นสร้อยเหรอสร้อยข้อมือเหรอ
ไป
ใช่ป่ะ
มันใช่ปะเนี่ย
โอ้ไหนขอดูหน่อยสิเออ
มัดคอยังไม่ได้อะ
อืม ยัดเข้าปากเลย
เอาเป็นมงกุฎได้ไหมลองใส่เป็นมงกุฎดู
ไม่ได้อ่ะผมเพิ่งสระมาเดี๋ยวผม
เอาผมลองกัดดูแล้วทำไงอ่ะ
นี่แหละโชว์ว่าเนี่ยเป็นรูปสร้อยอันนี้
อ๋อรูปสร้อยเอามาวางคู่กันสิเป็นไง
จินตนาการของน้องเก
เออวางคู่กันนะดอกไม้หมามาง่อยไปแล้วอ่ะ
ด เดี๋ยวมามาทำให้ใหม่
เออง่อยไปแล้ว
เส้นนี้หนูขอกิน
แป๊บหนึ่งกายอ่ะ
กายทำง่อยไปแล้วอ่ะอ่ะม้วนใหม่ม้วนใหม่ไม่เป็นไร
เส้นนี้หนูขอกินนะ
เส้นนี้เหรอป้าขอกินด้วยดิฮะ
ป๊าป๊ากินเส้นขี้มือสิ
เอ้าตายแล้วทำไมรักกันอย่างเงี้ย
ก็ป๊าป๊ารักลูกก็ต้องกินของลูก
เอาละมามาม้วนเสร็จแล้ว สรุปว่า สรุปว่า
เราได้สร้อยหนึ่งเส้น
ฟรุตตี้ทวิสเราก็สามารถสร้างสรรค์มาเป็น
สร้อยหนึ่งเส้นกับ
ดอกไม้ผีเสื้อ ผสมกับหนอนเออ
กลายเป็นอมยิ้ม
กลายเป็นองค์ยิ้มดอกเออเอาตรงนั้นก็ไม่รู้แล้วส่วนเกสทำออกมาได้เป็นอะไรลูก
เป็น
ไม่รู้
สร้อยสร้อยใช่ไหมโอ้สนุกจังเลยอ่ะ
สร้อย
bye bye เพื่อนๆก่อนนะเอ้ยเราจะกินโชว์ไหม กินไหมไม่กินเหรอ
กินอันนี้โชว์
ไม่กล้ากิน <laughs> หมาม่าจะกินไหม
ไม่กิน
ไม่กินเหมือนกันโอ้ตายแล้วอ่ะงั้น bye bye เพื่อนๆแล้ว bye bye
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย